สุดท้ายนี้ฝากถึงอาจารย์เบียนะครับอาจารย์เบียก็เหมือนกับลูกแกะนะครับเออกูจะบอกให้นะว่ากูเนี่ยนับถือศาสนาิสลามนะกูเป็นคนไทยร้อยเปอร์เนเลยกูนับถือศาสนาิสลามกูเชื่อในพระเจ้ากูกูไม่ได้นับถือตามกรรมพันกูนับถือด้วยความศรัทธาแล้วกูก็ให้ความเคารพกับพระเยซูแล้วกูก็ให้ความเคารพกับพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธเออเพราะว่า ศาสนาของกูสอนว่าละกุมดีนะกุมวรยดินศาสนาของเจ้าสําหรับเจ้าศาสนาของข้าสําหรับข้าคือถ้ามึงเชื่อแบบไหนมึงก็นับถือแบบนั้นมึงก็ทําตามแบบที่มึงนับถือแต่ศาสนาของกูสอนว่าอย่าไปดูถูกอย่าไปลบหลู่หรือว่าอย่าไปบอกว่าของมึงอะสู้ของกูไม่ได้นี่ศาสนากูเขาสอนมาแบบนี้กูก็อยากจะถามอาจารย์แชมป์ว่าศาสนามึงสอนมาแบบนั้นหรือเปล่าคืออาจารย์แชมป์อะนะ มึงไม่ได้มาหาความรู้แต่มึงพยายามจะมาพูดฟังแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งที่นับถือเนี่ยมันไม่ได้เที่ยงแท้มันไม่ได้แท้จริงต้องเป็นพระเยซูเท่านั้นที่แท้จริงก็เหมือนกันของกูกูก็เชื่อของกูแค้จริงแต่กูไม่ว่าของใครปลอมกูไม่ว่าของใครไม่ถึงที่สุดเออเราควรให้เกียรติกันขาศาสนาพุทธเนี่ยยังมีตั้งหลายนิกายาศาสนาคริสต์ก็ยังมีคริสเตียนคริสตัง ศาสนาของกูนี่ก็มีหลายหลายหลายนิกายเหมือนกันนะมีอะไรไอฮานาฟีชาวฟีอีชีอะสุดท้ายแล้วไอพวกนี้มันก็ก้มก้มเงยเงยหันซ้ายหันขวามีอันล้อเหมือนกันและถ้ามึงจะมาเถียงเรื่องศาสนาแบบเหมือนศาสนากูนี่ถ้ามึงจะเถียงศาสนานะกูว่ามึงละหมาดเสร็จแล้วมึงเก็บผ้าปูละหมาดแล้วมึงกลับบ้านไปทำมาหาแดกเ่ยนะ ตอนเล็กๆกันนะพ่อแม่สอนมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้แบบนี้พอโตมามึงก็เลือกเอามึงอยากอยากจะใช้ศาสนาเดิมที่พ่อแม่มึงสอนมาหรือมึงอยากจะเปลี่ยนมึงก็เปลี่ยนไปตามวิถีชีวิตของมึงแล้วมึงก็ปักหลักเชื่อมั่นศรัทธาเพื่อให้เป็นมนุษย์ที่ดีเป็นตัวอย่างของคนรุ่นต่อไปให้สมบูรณ์แบบในการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไม่ใช่เอาของตัวเองไปด้อยค่าของคนอื่นนะเออแล้วไออาจารย์เบียคืออาจารย์เบีย คนตื่นทำความว่าคนตื่นทำมันเป็นข้อความคือตื่นในความคิดกูเองเนี่ยนะทำไมกูฟังอาจารย์เบียร์พูดที่กูฟังอาจารย์เบียร์พูดเพราะกูจะเอามาแตกปัญญาในความคิดกูจะเอามาเรียนรู้วิธีในการคิดกูจะเอามาเรียนรู้วิธีแยกแยะเออกูไม่ได้ไปนับถือศาสนาพุทธแตก่กูมาเรียนรู้แล้วมันจะทำให้กูตาสว่างนะกูจะตื่นขึ้นมาด้วยปัญญา แล้วกูก็จะมองเห็นว่าเออมันควรคิดแบบนี้มันค,คิดดีแล้วมึงคิดดูนะถ้าเกิดคนคิดดีทําดีพยายามแสดงออกในสิ่งที่ดีแต่พวกมึงแม่งพยายามมาลมมาต่อต้านเนี่ยมึงว่ามันใช่เหรอมึงพยายามจะต่อต้านพยายามจะคอมเมนต์แบบว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีกูจะบอกให้นะไอ้ไอ้ไอ้จานแชมป์นะกูว่ามึงมาตัดหญ้ากับกูดีกว่านะมาตัดหญ้ากับกูเอาญ้าไปให้วัวกิน พอมึงเห็นวัวกินหญ้าเนี่ยนะอาจารย์แชมป์มึงจะคิดออกเลยว่ามึงอะนะถ้ามึงคิดแบบนี้มึงเปรียบเทียบแบบนี้ยมึงอะแดกข้าวเสียข้าวเปล่ามึงแดกหญ้าดีกว่านะนี่แหละชัดเจนที่สุดเลยกูไม่ได้เข้าข้างใครแล้วกูก็นี่แหละกูเอาแบบนี้แหละนะกูบอกเลยถ้ามึงจะพูดติเตียนคนที่ทําในสิ่งที่ดีไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาใดนะมึงอย่าพูดกันเลยมึงอย่าพูดกันเลยดีกว่า อกูก็ว่าจะไม่พูดแล้วกูว่ากูจะจบเมื่อคราวที่แล้วแล้วนะแม่กูมาเจอแชมป์พูดแล้วกูแม่งสะอึกเลยแม่เด็กเมื่อวานซืนมึงคิดได้ยังไงว่ามึงไปเปรียบเทียบเหมือนกับว่าของเขามันไม่ใช่อ่อ,อกูเนี่ยนะเราจะต้องสอนคนที่อยู่ในหมู่หมู่ของเราให้ศรัทธาให้เห็นค่าและเชื่อมัน่นเขามีความศรัทธาเขาเชื่อมัน่นแล้วเราก็ต้องสอนด้วยอย่าไปแตะอย่าไปดูถูกกับาศาสนาอื่นนะ มึงฝากอาจารย์เบียวว่าเหมือนลูกแกะกูก็ฝากมึงไว้แบบนี้แล้วกันนะอย่าไปแตะต้องศาสนาอื่นแล้วก็ไม่ต้องสะเออะมามาพยายามแบบวัดงัดข้อเพื่อที่จะแบบว่าให้รู้ด้วยวาทศิลป์อะไรพวกเนี้ยมึงมึงเก็บไว้เถอะนะไอวาทศิลป์แบบน,นั้นนะไอดินสอต้องมียังลบปากกายังต้องมีลิควิดอ่าคนจึงต้องมีพระเยซูและที่แท้จริงแล้วคนก็ต้องคงต้องมีคนดัดจริตอย่างอาจารย์แชมป์เออวันนี้นะ เออกูจะพูดให้ฟังเลยนะนะเหมือนกับตอนสุดท้ายที่บอกว่าขอบคุณมากครับเอ่อสุดท้ายนี้ฝากถึงอาจารย์เบียนะครับอาจารย์เบียรก็เหมือนกับลูกแกะนะครับเออกูจะบอกให้นะว่ากูเนี่ยนับถือาศาสนาอิสลามนะกูเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกูนับถือาศาสนาอิสลามกูเชื่อในพระเจ้ากูกูไม่ได้นับถือตามกรรมพันกูนับถือด้วยความศรัทธาแล้วกูก็ให้ความเคารพกับพระเยซู แล้วกูก็ให้ความเคารพกับพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธเ,เพราะว่าศาสนาของกูสอนว่าละกุมดีนะกุมวริยดินศาส,สนาของเจ้าสําหรับเจ้าศาส,สนาของข้าสําหรับข้าคือถ้ามึงเชื่อแบบไหนมึงก็นับถือแบบนั้นมึงก็ทําตามแบบที่มึงนับถือแต่ศาสนาของกูสอนว่าอย่าไปดูถูกอย่าไปลบหลู่หรือว่าอย่าไปบมอกว่าของมึงอสู้ของกูไม่ได้นี่ศาสนากูเขาสอนมาแบบนี้ กูก็อยากจะถามอาจารย์แชมป์ว่าศาสนามึงสอนมาแบบนั้นหรือเปล่าคืออาจารย์แชมป์นะมึงไม่ได้มาหาความรู้แต่มึงพยายามจะมาพูดฟังแล้วก็เหมือนกับว,ว่าสิ่งที่นับถือเนี่ยมันไม่ได้เที่ยงแท้มันไม่ได้แท้จริงต้องเป็นพระเยซูเท่านั้นที่แท้จริงก็เหมือนกันของกูกูก็เชื่อของกูแท้จริงแต่กูไม่ว่าของใครปลอมกูไม่ว่าของใครไม่ถึงที่สุดเออเราควรให้เกียรติกัน ศา,าสนาพุทธเนี่ยยังมีตั้งหลายนิกายศาสนาคริสก็ยังมีคริสเตียนคริสตังศาสนาของกูนี่ก็มีหลาย,หลาย,ห,ลายหลายนิกายเหมือนกันนะมีอะไรไอฮานาฟีชาวฟีอีชีอะสุดท้ายแล้วไอพวกนี้มันก็ก้มเงยหันซ้ายหันขวามีอันล้อเหมือนกันและถ้ามึงจะมาเถียงเรื่องศาสนาแบบเหมือนศาสนากูนี่ถ้ามึงจะเถียงศาสนานะกูว่ามึงละหมาดเสร็จแล้วมึงเก็บผ้าปูละหมาดแล้วมึงกลับบ้านไปทำมาหาแดกเลยนะ ตอนเล็กๆกันนะพ่อแม่สอนมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้แบบนี้พอโตมามึงก็เลือกเอามึงยังอยากจะใช้ศาสนาเดิมที่พ่อแม่มึงสอนมาหรือมึงอยากจะเปลี่ยนมึงก็เปลี่ยนไปตามวิถีชีวิตของมึงแล้วมึงก็ปักหลักเชื่อมั่นศรัทธาเพื่อให้เป็นมนุษย์ที่ดีเป็นตัวอย่างของคนรุ่นต่อไปให้สมบูรณ์แบบในการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไม่ใช่เอาของตัวเองไปได้ค่าของคนอื่นนะเออแล้วไออาจารย์เบียคืออาจาร์เบีย คนตื่นทำคำว่าคนตื่นทำมันเป็นข้อความคือตื่นในความคิดกูเองเนี่ยนะทำไมกูฟังอาจารย์เบียร์พูดที่กูฟังอาจารย์เบียร์พูดเพราะกูจะเอามาแตกปัญญาในความคิดกูจะเอามาเรียนรู้วิธีในการคิดกูจะเอามาเรียนรู้วิธีแยกแยะอกูไม่ได้ไปนับถือศาสนาพุทธแต่กูมาเรียนรู้แล้วมันจะทำให้กูตาสว่างนะกูจะตื่นขึ้นมาด้วยปัญญา แล้วกูก็จะมองเห็นว่าเออมันควรคิดแบบนี้มันค,คิดดีแล้วมึงคิดดูนะถ้าเกิดคนคิดดีทดําดีพยายามแสดงออกในสิ่งที่ดีแต่พวกมึงแม่งพยายามมาลมมาต่อต้านเนี่ยมึงว่ามันใช่เหรอมึงพยายามจะต่อต้านพยายามจะคอมเมนต์แบบว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีกูจะบอกให้นะไอไอไอจารย์แชมป์นะกูว่ามึงมาตัดหญ้ากับกูดีกว่านะมาตัดหญ้ากับกูเอาหญ้าไปให้วัวกิน พอมึงเห็นวัวกินหญ้าเนี่ยนะอาจารย์แชมป์มึงจะคิดออกแล้วว่ามึงอะนะถ้ามึงคิดแบบนี้มึงเปรียบเทียบแบบเนี้ยมึงอะแดกข้าวเสียข้าวเปล่ามึงแดกหญ้าดีกว่านะนี่แหละชัดเจนที่สุดเลยกูไม่ได้เข้าข้างใครแล้วกูก็นี่แหละกูเอาแบบนี้แหละนะกูบอกเลยถ้ามึงจะพูดติเตียนคนที่ทําในสิ่งที่ดีไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาใดนะมึงอย่าพูดกันเลยมึงอย่าพูดกันเลยดีกว่า เออกูก็ว่าจะไม่พูดแล้วกูว่ากูจะจบเมื่อคราวที่แล้วแล้วนะแม่กูมาเจอแชม์พูดแล้วกูแม่งสะอึกเลยแม่เด็กเมื่อวานซืนมึงคิดได้ยังไงว่ามึงไปเปรียบเทียบเหมือนกับว่าของเขามันไม่ใช่อะ่ะเออกูเนี่ยนะเราจะต้องสอนคนที่อยู่ในหมู่หมู่ของเราให้ศรัทธาให้เห็นค่าและเชื่อมัน่นเขามีนความศรัทธาเขาเชื่อมัน่นแล้วเราก็ต้องสอนด้วยว่ยอย่าไปแตะอย่าไปดูถูกกับาศาสนาอื่นนะ มึงฝากอาจารย์เดียวว่าเหมือนลูกแกะกูก็ฝากมึงไว้แบบนี้แล้วกันนะอย่าไปแตะต้องศาสนาอื่นแล้วก็ไม่ต้องสเอะมามาพยายามแบบวัดงัดข้อเพื่อที่จะแบบว่าให้รู้ด้วยวาทศิลป์อะไรพวกเนี้ยมึงมึงเก็บไว้เถอะนะไอวาทศิลป์แบบนั้นอ่ะโอเคสวัสดีครับแต่งของขึ้นอีก